สวัสดีจ้าเพื่อนๆ วันนี้เฟียสอิสระเฟียซ่าพาตลอนจะพาเพื่อนๆไปนั่งรถไฟขบวนนำเที่ยวพิเศษรถจักรไอน้ำโบราณไปเที่ยวอยุธยากันแบบ one day trip ตอนนี้เราก็เดินเข้ามาในหัวลำโพงแล้วค่ะขบวนรถไฟนำเที่ยวรถจักรไอน้ำเนี่ยก็จะจอดอยู่ที่ชานชาลาที่ 5 สถานีหัวลำโพงรถออก 8:10 น.ขบวนรถไฟนำเที่ยวพิเศษที่เราจะนั่งไปเที่ยวในวันนี้ก็จะเป็นขบวนนี้แหละ สำหรับที่นั่งโดยสารเนี่ยก็จะมี 3 ชั้นด้วยกัน ก็คือชั้น 1 ชั้น 2 แล้วก็ชั้น 3 พัดลม ตู้สีแดงๆที่เราเห็นเนี่ยก็จะเป็นตู้ชั้น 2 เป็นรถ JR ตู้สีแดงค่ะ ค่ารถเนี่ยค่าตั๋วก็ 799 บาท ราคาเนี่ยจะรวมอาหารเครื่องดื่ม อาหารว่าง อาหารตอนเช้า แล้วก็อาหารว่างตอนขากลับด้วย แล้วก็ตู้สีน้ำเงินเนี่ยจะเป็นตู้ชั้น 1 รถนั่งโอท็อป ตั๋วก็ 799 รวมอาหารเครื่องดื่มเหมือนกัน แล้วก็ถัดไปด้านหน้าจะเป็นตู้พัดลมชั้น 3 อันนี้จะเป็นชั้นประหยัดสุดเลยก็ ค่าตั๋วเนี่ย คนละ 329 บาท เป็นราคารวมไปกลับรวมค่าอาหาร มีอาหารบริการด้วยเหมือนกัน สำหรับรถไฟนำเที่ยวรถจักรไอน้ำเนี่ย เขาจะมีจัดปีหนึ่งเนี่ยจะมีจัดกี่ทริปมีวันไหนบ้างอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวก็รอติดตามชมกันช่วงท้ายคลิปก็จะบอก แต่ว่าตอนนี้เราก็มาเดินดูขบวนรถที่เราจะนั่งไปเที่ยวในวันนี้ก่อน เนี่ยอันนี้จะเป็นหัวรถจักรไอน้ำโบราณเลยที่จะ ลากจูงขบวนรถนำเที่ยวของเราในวันนี้นะคะ ก็ต้องบอกว่าบรรยากาศสถานีรถไฟหัวลำโพงก่อนขบวนรถจะออกเนี่ยก็มีคนมาถ่ายรูปเยอะเหมือนกันนะตรงนี้ จะได้ยินเสียงคนเนี่ยด้านหลังก็เยอะอยู่ เอาล่ะเดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูด้านบนกัน ว่าที่นั่งโดยสารเป็นยังไงบ้าง ตามมาได้เลย
ชั้นสอง
ตอนนี้เราก็ขึ้นมาบนรถละ
ก็จะเป็น
นี่เบาะนั่งก็จะเป็นสีแดงๆยาวๆตรงนี้จะเป็นล็อกนะคะก็ล็อกนึงเนี่ยนั่งได้4คน
ก็จะเป็นแบบนี้
ปกติรถเนี่ยจะเป็นรถนอนวิ่งตอนกลางคืนด้วย เบาะนั่งตรงนี้มันจะสามารถกางเป็นเตียงนอนได้แต่ว่าอันนี้เราจะเป็นรถนำเที่ยวที่วิ่ง แค่กลางวัน ข้างบนเนี่ยก็จะมีโปสเตอร์แนะนำการท่องเที่ยวในอยุธยาด้วยการเช่ารถการต่อรถ ค่ะเป็นยังไงบ้าง ตู้โดยสารตู้นี้จะมีอ่างล้างมือมีห้องน้ำให้ใช้ด้วย ออกไปเดินดูไปดูทางเดิน ในตัวรถกัน นี่ตรงนี้มีข้าวกล่องด้วยจะเป็นข้าวกล่องที่ เขาเตรียมไว้สำหรับเสิร์ฟผู้โดยสารซึ่งข้าวกล่องอันเนี้ยก็จะรวมอยู่ใน ค่าตั๋วละ 799 ตู้สีน้ำเงินคันนี้จะเป็นตู้โอท็อปนะสีน้ำเงินคาดสีทอง อันนี้จะเป็นรถจัดเฉพาะที่บอกว่าเน้นความหรูๆหน่อย สังเกตว่าพื้นเนี่ยจะเป็นปาเก้แล้วก็เบาะนั่งก็จะเป็น คล้ายๆรถทัวร์แบบนี้แหละค่าตั๋ว 799 เหมือนกันสำหรับทริปนี้นะเฟียสก็จองตั๋วตู้โอท็อปหรือว่าที่นั่งก็จะเป็นตามในภาพนี้เลยล่ะ ตอนนี้ 8:10 น.ก็ได้เวลารถไฟเคลื่อนออกจากหัวลำโพงเพื่อมุ่งหน้าไปอยุธยาแล้วนะคะ ตอนนี้รถไฟก็กำลังแล่นผ่านสถานีรถไฟหลวงจิตรลดานะ
การสุ่มแจกรางวัลนะเพราะว่าการแนะนำท่องเที่ยวอยุธยาไม่มีอะไรมากเลยเพราะว่าเราก็เที่ยวกันตลอดปีไงแต่ว่า
สำหรับใครที่ไม่ได้ทานมื้อเช้ามาเนี่ยบนรถไฟก็จะมีข้าวกล่องเสิร์ฟให้อยู่ละ
ก็อยากให้เดินทางด้วยรถไฟเที่ยวกันใน
เป็นข้าวกล่องที่รวมอยู่ในค่าตั๋วเรียบร้อย เรามาดูเมนูมื้อเช้านี้กัน อะไรเอ่ย ข้าวไก่อบซอส เป็นไก่อบซอสนุ่มๆเลยแล้วก็จิ้มกับน้ำจิ้มซีฟู้ดมีไข่ต้มให้ด้วย ก็เท่าที่ลองชิมอร่อยนะแล้วก็มีน้ำสมุนไพรเป็นน้ำกระเจี๊ยบน้ำเก๊กฮวยเสิร์ฟ ตอนนี้เราก็มาถึงสถานีรถไฟอยุธยาแล้ว เดี๋ยวเราจะเดินออกจากสถานีรถไฟเนี่ย ไปเช่าเหมาตุ๊กตุ๊กหัวกบเที่ยวกันเลยนะ ตอนนี้พอเราลงจากรถไฟเราก็เดินออกมาที่หน้าสถานีรถไฟอยุธยาเราก็จะเหมา รถตุ๊กตุ๊กหัวกบไปเที่ยวกันนะ ถ้ารถตุ๊กตุ๊กหัวกบตรงนี้ปกติเขาจะมีราคาเหมาต่อวันต่อคันนะซึ่ง สมมุติว่าถ้าเกิดเรามากันสัก 4-5 คนหรือว่ามากัน 5-6 คนอย่างเนี้ยแล้วก็ ช่วยแชร์กันออกหารกันได้ก็จะตกคนประมาณอาจจะ100กว่าหรือว่าไม่เกิน200ต่อคนอย่างเนี้ยซึ่งก็เป็นราคาที่คุ้มอยู่นะเพราะว่าวันหนึ่งเนี่ยก็พาไปเที่ยวได้หลายที่เลยที่ไหนก็ได้นะ สถานที่แรกที่เราจะแวะในวันนี้ก็คือวัดสุวรรณดาราราม วัดนี้จะมีความเกี่ยวข้องกับราชวงศ์จักรีแล้วก็ อาจจะเป็นวัดที่มีประวัติศาสตร์คาบเกี่ยวระหว่างช่วงกรุงศรีอยุธยาตอนปลายกับช่วงต้นของกรุงรัตนโกสินทร์ด้วย
น้อยคนรู้จักแต่ทุกท่านมาวันนี้ก็เป็นความโชคดีของท่านนะครับจะได้เห็นว่าความ สวยงามของวัดนี้และตั้งแต่รัชกาลที่1เนี่ยพระพุทธยอดฟ้าเนี่ยโปรดให้สร้างขึ้นมาเนี่ยเพราะอะไรนะครับแล้วก็บูรณะกันมาทุกองค์เลยนะครับ
ไฮไลท์อย่างหนึ่งของวัดเนี่ยให้ลองสังเกตที่หน้าต่างพระอุโบสถดูนะว่าสังเกตดูว่ามันจะมีหน้าต่าง7บานแต่ว่าเดี๋ยวพอเราเข้าไปข้างในตัวอุโบสถจริงๆแล้วเนี่ย เราจะเห็นว่ามันจะมีหน้าต่างแค่3บานเอง ตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ในตัวอุโบสถแล้วนะก็จะเห็นว่าข้างในเนี่ยจะมีหน้าต่างแค่3บานจริงๆแล้วนอกนั้นก็จะมีเป็นจิตรกรรมฝาผนัง นะคะ สำหรับที่บอกว่าวัดเนี่ยมีความเกี่ยวข้องกับ ราชวงศ์จักรียังไงนะก็เนื่องจากว่าบริเวณที่ตั้งของวัดเนี่ยก็คือเป็นบริเวณบ้านเดิมของพระราชบิดาแล้วก็พระราชมารดาของรัชกาลที่1แห่งกรุงรัตนโกสินทร์นะแล้วก็ที่แตกต่างจากวัดอื่นก็คือจิตรกรรมฝาผนังของที่นี่จะเน้นไปที่ประวัติศาสตร์กรุงศรีอยุธยามากกว่าจะเป็นพุทธประวัติหรือว่านิทานชาดกนะคะ ตอนนี้เราก็ออกจากวัดสุวรรณดารารามแล้วเอาล่ะต่อไปเราก็จะ ไปต่อกันที่อื่นเลย
ปลอดภัยครับ
จุดที่2ที่เราจะมาแวะในวันนี้ก็คือวัดมหาธาตุ วัดเนี่ยจะเป็นวัดที่สร้างในช่วงรัชกาลต้นๆของกรุงศรีอยุธยาเลย วัดเนี่ยจุดประสงค์ก็คือใช้เป็นที่ประดิษฐานของพระบรมสารีริกธาตุก็เลย เป็นที่มาของชื่อวัดมหาธาตุ แล้วก็ใช้สำหรับประกอบพระราชพิธีต่างๆในสมัยกรุงศรีอยุธยาแล้วก็ยังเป็นแหล่งศึกษาศิลปะวัฒนธรรมในช่วงกรุงศรีอยุธยาด้วยตรงนี้ก็จะเป็นอีกไฮไลท์หนึ่งที่นักท่องเที่ยวมาถ่ายรูปกันมากเลยก็คือเศียรพระที่ ปกคลุมด้วยรากไม้นะ จุดที่3ที่เราจะมาแวะในวันนี้ก็คือวัดราชบูรณะนะคะ วันนี้ก็จะสร้างในสมัย สมเด็จพระบรมราชาธิราชที่2ก็จะเป็นช่วงรัชกาลต้นๆของกรุงศรีอยุธยาเลยนะคะ ตามประวัติศาสตร์วัดนี้สร้างในสมัยพระบรมราชาธิราชที่2หรือว่าเจ้าสามพระยา สร้างขึ้นเพื่ออุทิศถวายให้กับพระบิดาของท่านแล้วก็พระเชษฐาทั้งสองของท่าน ตามประวัติศาสตร์ก็คือหลังจากสิ้นพระบิดาของท่านเนี่ยพระเชษฐาทั้งสองของท่านก็ทำสงครามชิงอำนาจกันจนสิ้นพระชนม์ทั้งคู่ ต่อมาเมื่อท่านขึ้นครองราชย์ท่านก็เลยสร้างวัดอุทิศให้ความสำคัญอีกอย่างหนึ่งของพระปรางที่นี่ก็จะเป็นที่สำหรับบรรจุพระบรมสารีริกธาตุด้วยนะคะ ตอนนี้เราก็จะเดินขึ้นไปดูด้านบนพระปรางกันนะคะก็ สังเกตว่าขั้นบันไดเนี่ยที่เป็นของดั้งเดิมก่อนการบูรณะเนี่ยจะทำด้วยศิลาแลงเลยพระปรางนี้เป็นพระปรางที่สร้างด้วยศิลาแลง แล้วก็ด้านในตัวพระปรางเนี่ยจะเป็นกุสมบัติที่มีการขุดค้นพบ เครื่องทองอย่างเช่นพระแสงดาบทองคำมงกุฎทองคำ ของพระเจ้าแผ่นดินสมัยกรุงศรีอยุธยาด้วยนะคะซึ่งเครื่องทองต่างๆเหล่านี้ปัจจุบันถูกเก็บไว้ที่พิพิธภัณฑ์เจ้าสามพระยา ตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ด้านในตัวพระปรางแล้วนะคะ สังเกตว่ามันจะมีหลุมลึกอยู่อันนี้แหละจะเป็นกรุสมบัติที่มีการขุดค้นพบเครื่องที่ต่อมาวิหารมงคลบพิตร ข้างในเนี่ยจะเป็นที่ประดิษฐานของพระพุทธรูปปางมารวิชัยองค์ใหญ่มาก องค์พระพุทธรูปก็จะสร้างมาตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาวันที่เรามาเนี่ยทางวัดเขาปิดบูรณะปฏิสังขรณ์องค์พระองค์ใหญ่อยู่แล้วก็เลยจะเห็นแต่พระพุทธรูปองค์เล็กตรงนี้นะในช่วงรัชกาลที่5ที่6ของกรุงรัตนโกสินทร์เนี่ยก็ได้มีการสร้างวิหารครอบองค์พระเอาไว้นะคะ สถานที่ต่อไปต้องถือว่าเป็นไฮไลท์ของการมาเที่ยวชมอุทยานประวัติศาสตร์อยุธยาเลยนั่นก็คือวัดพระศรีสรรเพชญ ไฮไลท์ของที่นี่ก็คือเจดีย์ทรงลังกา3องค์แล้วก็ เขต ที่เป็นพระราชวังโบราณ ตอนนี้เราก็เดินเข้ามาด้านในแล้วข้างในเนี่ยก็จะมีร่มให้นักท่องเที่ยวยืมใช้ด้วยเพราะว่าแดดมันร้อนๆ พอใช้เสร็จจะกลับออกมาแล้วก็เอามาคืนจุดเดิมเท่านั้นเอง วัดพระศรีสรรเพชญเนี่ยจะเป็นวัดที่ถือว่าอยู่ในเขตพระบรมมหาราชวังหรือวังหลวงของกรุงศรีอยุธยาในยุคสมัยนั้นเลย นะคะเทียบได้ก็ถ้าเทียบกับปัจจุบันก็เทียบได้กับวัดพระแก้ว ในเนี้ย ยังมีในส่วนของเป็นวิหารหลวงที่ประดิษฐานพระพุทธรูปองค์ใหญ่ที่สุดพระพุทธรูปทองสำริดสมัยอยุธยาด้วยแต่ก็ถูกหลอมทำลายไปเมื่อตอนเสียกรุงนะตอนนี้เราก็เดินผ่าน เข้ามาทางด้านหลังของวัดพระศรีสรรเพชญเนี่ยจะมีประตูเดินเข้าไปในจุดที่เป็นเขตพระราชวังสมัยโบราณ ก็คือบริเวณเนี่ยจะเป็นพระราชวังหลวงเป็น ที่ตั้งของพระตำหนักต่างๆที่ประทับของพระเจ้าแผ่นดินสมัยกรุงศรีอยุธยาเลยแล้วก็ที่ออกว่าราชการแผ่นดินในยุคสมัยนั้นด้วย ซึ่งจุดนี้จะเป็นจุดที่ว่านักท่องเที่ยวอาจจะไม่ค่อยได้แวะเข้ามาเท่าไหร่เดี๋ยวเราเดินเข้าไปดูในส่วนที่เคยเป็นพระราชวังโบราณในสมัยกรุงศรีอยุธยากัน อาคารเรือนกระจกทางด้านซ้ายเนี่ยจะเป็นส่วนที่ตั้งแสดงของ เรียกว่าเป็นโมเดลจำลองแผนผังของ พระราชวังในยุคสมัยกรุงศรีอยุธยาเลยก็คือจะเป็นแบบนี้มันจะมีโมเดลจำลองของพระตำหนักต่างๆในยุคสมัยนั้น จากที่เราดูเนี่ยถ้าเราลองจินตนาการเล่นๆเนี่ย ต้องบอกว่า พระตำหนักพระราชวังสิ่งก่อสร้างต่างๆเนี่ยคงจะสวยงามใหญ่โต อลังการมาก นะคะ พอดูจากในแบบจำลองเนี่ยก็ถือว่าแบบใหญ่โตมาก ตอนนี้เรากำลังจะเดินผ่านซุ้มประตูเล็กๆที่อยู่ข้างหน้าซึ่งซุ้มประตูเล็กๆตรงเนี้ยอดีตก็คือประตูทางเข้าพระราชฐานชั้นในของพระราชวังกรุงศรีอยุธยาเลยนะคะ ซึ่งจุดนี้จะเป็นจุดที่นักท่องเที่ยวส่วนมากจะไม่ค่อยได้เดินลึกเข้ามาถึงบริเวณนี้เท่าไหร่ส่วนมากก็จะ เที่ยวถ่ายรูปอยู่ตรงบริเวณเจดีย์พระศรีสรรเพชญ ก็คือเจดีย์3องค์ข้างหน้าที่เราเพิ่งเดินผ่านเข้ามาเมื่อครู่นี้ ตอนนี้เราเข้ามาอยู่เดินอยู่ในบริเวณที่เคยเป็นพระราชวังโบราณเป็นพระราชฐานชั้นใน ฝั่งตรงข้ามของคูน้ำไปเนี่ยเราจะเห็นเป็นฐานอิฐก่อสร้างเล็กๆอันนี้อดีตก็คือพระที่นั่งบรรยงรัตนาถหรือว่าพระที่นั่งท้ายสระ ตรงนี้ก็คือพระที่นั่งสรรเพชญปราสาท ซึ่งปัจจุบันพระที่นั่งพระตำหนักต่างๆในเนี่ยมันก็จะเหลือเฉพาะแค่ส่วนที่เป็นฐานรากเท่านั้นเอง จุดต่อมาพิพิธภัณฑ์แห่งชาติเจ้าสามพระยา พิพิธภัณฑ์เจ้าสามพระยาจะเป็นสถานที่จัดเก็บแล้วก็จัดแสดงเครื่องทองสมบัติต่างๆที่ขุดค้นพบได้จากกรุวัดราชบูรณะ แต่เนื่องจากว่าในส่วนของพิพิธภัณฑ์เนี่ยมีกฎอยู่ว่าห้ามบันทึกวิดีโอ ในนี้เราก็เลยสามารถถ่ายได้แต่ภาพนิ่งนะคะ ไฮไลท์สำคัญของที่นี่ยกตัวอย่างก็อย่างเช่น พระแสงดาบทองคำของพระเจ้าแผ่นดินสมัยกรุงศรีอยุธยาที่มีการขุดค้นพบได้ในกรุวัดราชบูรณะ ซึ่งเราสามารถมาดูของจริงได้ที่นี่เลย แล้วก็ในเนี้ยจะเป็นอาคารนิทรรศการติดแอร์ แล้วก็มี coffee shop ด้วย วัดโลกยสุธา วัดนี้สันนิษฐานกันว่าน่าจะสร้างในช่วงยุคกลางของกรุงศรีอยุธยา จุดเด่นคือมีพระพุทธรูปปางไสยาสน์ที่ใหญ่ที่สุดในเกาะเมือง วัดร้างไปเมื่อสมัยตอนเสียกรุงศรีอยุธยา แล้วก็ไม่เคยมีการบูรณะปฏิสังขรณ์ตัวโบสถ์วิหาร ปัจจุบันจึงเหลือเพียงพระปางไสยาสน์องค์ใหญ่
ไปวัดชัยต่อ วัดชัยใช่
ตอนนี้เราก็เที่ยวมาได้เกินครึ่งทางของทริปนี้ทั้งหมดแล้วนะคะ ต่อไปเราจะไปที่วัดชัยวัฒนารามกันต่อเลย ตอนนี้เราก็มาถึงวัดชัยวัฒนารามแล้วนะคะ วัดเนี้ยจะอยู่นอกเกาะเมืองอยุธยาเลย ก็คือต้องนั่งรถข้ามแม่น้ำมาอีกฝั่งหนึ่ง นอกเกาะเมือง สังเกตว่าบริเวณหน้าวัดเนี่ยจะมีร้านให้เช่าชุดไทยสำหรับถ่ายรูปด้วย เผื่อใครมาเที่ยวแล้วอยากจะ เช่าชุดไทยเนี่ยแล้วก็ใส่เดินถ่ายรูปได้เหมือนกัน บริเวณวัดชัยวัฒนารามเนี่ยจะอยู่ติดแม่น้ำ ก็คือถ้ามาเดินถ่ายรูปตรงนี้มันก็จะได้วิวแม่น้ำด้วย วัดชัยวัฒนารามเนี่ยตามประวัติสร้างในสมัยพระเจ้าปราสาททองกษัตริย์องค์ที่ 24 แห่งกรุงศรีอยุธยา สร้างเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแก่พระมารดาของท่านนะคะ และความสำคัญของวัดนี้อีกอย่างก็คือเคยเป็นวัดที่ใช้เป็นสถานประกอบพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพของกษัตริย์แล้วก็ราชวงศ์หลายพระองค์ในยุคสมัยกรุงศรีอยุธยาด้วย ไฮไลท์ของที่นี่ก็คือพระปรางประธานองค์ใหญ่ ที่สร้างไว้เป็นอนุสรณ์ในการทำสงครามชนะเมืองละแวกของเขมรด้วย สถาปัตยกรรมของพระปรางนี้จึงมีส่วนผสมของศิลปะแบบนครวัด ตอนนี้เราออกจากวัดชัยวัฒนารามมาแล้วที่ต่อไปที่เราจะไปก็คือประตูกาลเวลาวัดพระงาม ตอนนี้จุดที่เรานั่งรถผ่านอันนี้ก็คือพระราชวังโบราณสังเกตว่าจะมี ฐานอิฐ สิ่งก่อสร้างต่างๆก็คือฐานของพระตำหนักพระที่นั่งต่างๆของพระราชวังอยุธยาในอดีตนั่นเอง ตอนนี้เราก็เลี้ยว ข้ามไปทางคลองสระบัวแล้วเพื่อจะไปวัดพระงามประตูกาลเวลา วัดพระงามเนี่ยไม่ปรากฏหลักฐานแน่ชัดว่าใครเป็นผู้สร้างแต่ว่าสันนิษฐานกันว่าน่าจะสร้างในยุคกลางๆของสมัยกรุงศรีอยุธยามากกว่าแล้วก็วัดเนี่ยตั้งอยู่นอกเกาะเมืองน่าจะเป็นวัด สำหรับชาวบ้านชุมชนของชาวบ้านมากกว่าจะเป็นวัดของพระราชวงศ์นะคะ หลังจากเสียกรุงเนี่ยวัดนี้ก็เลยถูกปล่อยร้างไปเลย แล้วซุ้มประตูทางเข้าของวัดเนี่ยก็เลยถูกรากของต้นโพเนี่ยเลื้อยมาปกคลุมพันอยู่แล้วก็ทำให้ ตรงเนี้ยกลายเป็น ไฮไลท์เป็นความสวยงามไปแบบโดยบังเอิญไปเลยนะคะแล้วก็ เป็นจุดไฮไลท์สำหรับนักท่องเที่ยวมาถ่ายรูปด้วย และซุ้มประตูเนี่ยก็เรียกกันติดปากไปเลยว่าประตูกาลเวลานะคะ สถานที่ต่อไปที่เราจะไปกันก็คือวัดมเหยง วัดเนี่ยค่อนข้างจะมีอาณาบริเวณที่กว้างใหญ่พอสมควรนะคะอย่างกำแพงอิฐที่เราเห็นอยู่เนี่ยที่รถกำลังวิ่งเลียบไปเนี่ยก็คือกำแพงของวัดมเหยงนั่นเอง วัดนี้สันนิษฐานกันว่าน่าจะสร้างในสมัยพระบรมราชาธิราชที่สองหรือว่าเจ้าสามพระยาในช่วงต้นของกรุงศรีอยุธยา วัดนี้จะแบ่งเป็นสองส่วนด้วยกันก็คือส่วนของโบราณสถานที่เราจะเข้าไปเที่ยวชมกันในวันนี้แล้วก็อีกส่วนนึงจะเป็นส่วนของสถานปฏิบัติธรรมเป็นศูนย์วิปัสสนากรรมฐานซึ่งเปิดให้ประชาชนทั่วไปเนี่ยเข้าไป เรียนไปฝึกปฏิบัติธรรมได้ ถ้าเกิดว่าเราเลี้ยวไปทางด้านซ้ายเนี่ย ก็จะไปศูนย์ปฏิบัติธรรมแต่นี้เราเลี้ยวไปทางขวาก็จะไปโบราณสถาน สำหรับคอร์สปฏิบัติธรรมเนี่ยเขาก็จะมีคอร์ส1วัน3วัน5วัน7วันรายละเอียดตรงนี้ก็ไปติดตามดูที่เพจของทางวัดเขาได้นะคะ ตอนนี้เรากำลังเดินเข้ามาส่วนที่เป็นโบราณสถานเดี๋ยวเราเดินเข้าไปดูข้างในกัน สำหรับพระอุโบสถโบราณตรงนี้ด้านบนก็จะมีพระพุทธรูปประดิษฐานอยู่ด้วย เดี๋ยวเราขึ้นไปดูด้านบนกัน จุดสุดท้ายที่เราจะแวะในทริปนี้ก็คือวัดใหญ่ชัยมงคล วัดนี้สร้างในสมัยพระเจ้าอู่ทอง วัดนี้เป็นสถานที่บวชเรียนแล้วก็เป็นสำนักสงฆ์ที่สำคัญของผู้คนในยุคสมัยนั้นด้วย ไฮไลท์ของวัดนี้ก็คือเจดีย์ทรงระฆังขนาดใหญ่ ซึ่งเป็นเจดีย์องค์ประธานของวัดเลย เจดีย์ประธานอันเนี้ย สร้างในสมัยสมเด็จพระนเรศวรหลังจากที่มีชัยชนะในสงครามยุทธหัตถี ซึ่งเจดีย์เนี่ยนักท่องเที่ยวสามารถขึ้นมาชมด้านบนได้ บนนี้ ที่ถ่ายตรงเนี้ยก็คือเรากำลังอยู่บนองค์พระเจดีย์เลยนะคะ สูงมากนะเห็นไหม ถ้าเราขึ้นมาบนเจดีย์เนี่ยเราจะสามารถมองเห็นวิวอาณาบริเวณด้านล่างของวัดทั้งหมดเลย กลับเราให้รถตุ๊กๆมาแวะร้านของฝาก แวะซื้อโรตีสายไหมของอยุธยาเป็นของฝากจ้า ห้ามพลาดเลยนะเมนูเนี้ย ตอนนี้4 โมงกว่าแล้วก็ให้รถตุ๊กๆมาส่งเราที่สถานีรถไฟแล้ว ตอนนี้ขบวนรถจักรไอน้ำนำเที่ยวขากลับของเราก็กำลังเข้าเทียบชานชาลาที่1เลย สำหรับขากลับบนรถไฟนำเที่ยวของเราทริปนี้จะมีเสิร์ฟของว่างเป็นน้ำส้มกับข้าวเหนียวมะม่วงด้วย อร่อยมากนะขอบอก สำหรับทริปรถไฟนำเที่ยวที่เป็นรถจักรไอน้ำเนี่ยการรถไฟเขาก็จะจัดปีละ6ครั้ง6ทริปต่อปีนะคะ ก็อย่างเช่นวันที่ 26 มีนาคมซึ่งถือเป็นวันสถาปนากิจการรถไฟนะคะ แล้วก็วันเฉลิมพระชนมพรรษาของในหลวงแล้วก็พระราชินีนะคะก็คือวันที่ 28 กรกฎาคมแล้วก็ 3 มิถุนายน วันแม่แห่งชาติวันที่ 12 สิงหาคมวันปิยมหาราชวันที่ 23 ตุลาคมแล้วก็วันพ่อแห่งชาติวันที่ 5 ธันวาคม รวมทั้งหมด 6 วัน 6 ทริปใน 1 ปีนะคะ สำหรับการจองตั๋วรถไฟนำเที่ยวรถจักรไอน้ำเนี่ยปกติการรถไฟเขาก็จะเปิดให้จองตั๋วล่วงหน้าประมาณ 1 เดือนก่อนวันเดินทางก่อนวันเที่ยว ก็สามารถไปตามที่เพจรถไฟได้นะคะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกๆคนที่ติดตามชมมาตั้งแต่ต้นเอาไว้พบกันใหม่ครั้งหน้าจ้า